นี่แพตตี้อยู่ที่ เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะสาขา1นะคะ อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีค่ะ อยู่บนถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว Honda Jazz 1.5V ค่ะปี 2017 นะคะรถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 101,900 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ราคาตั้งขายนะคะที่ 459,000 บาทเองค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนแรกเนาะจะพาไปดูในส่วนของตัวรอบๆตัวรถก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดิมๆค่ะ รถคันนี้ไม่มี พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีการทำสีด้วยค่ะ เนาะตัวเปิดก็จะเป็น มือเปิด smart keyless ค่ะกุญแจอยู่ในกระเป๋าเราก็สามารถเปิดประตูได้เลยค่ะเพียงแค่กดปุ่มนะคะ รอบๆคันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะ ฝั่งนี้กันค่ะ ฝาถังน้ำมันแล้วก็ รอบประตู เรามาดูส่วนแรกกันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นส่วนของตัวตาไฟค่ะ ตาไฟก็จะเป็น multi reflector นะคะ แล้วก็ถัดมาเรามาดูในส่วนของกระจังหน้าค่ะ ตัวกระจังหน้าก็จะได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ แล้วตอนนี้ก็ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED ค่ะ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของยางเนาะเรามาดูยางกับ ล้อกันค่ะ ตัวล้อก็จะเป็นตัวล้อแม็ก ขอบ 15 นะคะ ยางสวยๆเลยนะคะ ยางปี 2020 ค่ะ เราไปดูในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเขาก็จะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ค่ะเราไปชมด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ตัวด้านหลังก็จะได้เป็นไฟ2ชิ้นนะคะ ไฟท้ายกับไฟทับทิมนะคะ ตัวนี้ก็ เป็นไฟ Daylight Bar เป็นระบบ running นะคะ ส่วน คิ้วฝาประตูหลังก็จะเป็นโครเมียมค่ะ เรามาดูภายในที่เก็บสัมภาระกันค่ะ ค่ะ กว้างนะคะ เก็บของได้เยอะด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ แล้วก็ ตัวของยางอะไหล่ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นแม่แรงนะคะ แล้วก็ส่วนของยางอะไหล่ สวยๆ ยังไม่มีการใช้งานเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของภายในนะคะ ภายในรถกันค่ะ ภายในก็ ค่ะ เรามาดูในส่วนของประตูเนาะ ประตูก็จะมีปุ่มควบคุม เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ปรับกระจก ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันค่ะ ตัวนี้เราควบคุมเพิ่มระดับปุ่มเสียงที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีปุ่ม Eco ตัวนี้ช่วยประหยัดน้ำมันนะคะ เรากดปุ่ม Eco ได้ค่ะ ช่วยประหยัดน้ำมัน คอนโซลก็สวยๆเลยค่ะ คอนโซลหน้า นี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นค่ะ ปุ่มสตาร์ท ตัวปรับแอร์ค่ะ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ Auto 4 สปีดนะคะ มาดูในส่วนของเบาะกันค่ะ ตัวของเบาะก็จะเป็นตัวเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะเดิมๆมาจากโรงงานเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะได้แอร์แบ็กคู่นะคะ อยู่ ฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งด้านข้างคนขับอยู่คู่หน้านั่นเองค่ะ เราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ มาดูห้องเครื่องกันค่ะ ส่วนห้องเครื่องนะคะ สวยๆเลยค่ะ ไม่มีเยิ้มนะคะนะเครื่องสวยไม่เยิ้ม ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ การันตีเลยค่ะ สวยค่ะ เดิมๆค่ะ เนาะหรือจะเป็นตัวคานเราก็ไม่ได้ทำการเปลี่ยนหรือว่าตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ คานเดิมๆค่ะ มาจากโรงงานเลยนะคะ น็อตทุกตัวยังไม่มีการขันนะคะ การไขเลยค่ะ เป็นน็อตเดิมๆ หรือจะเป็นตรงฝากระโปรง ฝากระโปรงก็เป็นเดิมๆนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น สภาพสวยมากเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะจากการรีวิวถ้าสนใจหรืออยากดูไอ้เจ้า Honda ตัวจริง สามารถเข้ามาดูได้ตามที่แจ้งไว้เบื้องต้นนะคะ ค่ะ วันนี้ตี้ก็ขอจบการรีวิว เพียงแค่นี้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรตามด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ